สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเข้าป่า ในสวนคุณตานะคะ จะลองมาดูกระชายนะคะ ที่ว่า ขึ้นไว้ตอนนี้ต้นเขายุบหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะลอง มาคุยดูนะคะ ว่าจะมี เง่ามีรากให้เราได้กินไหมหรือเปล่านะคะ ดินแข็งแข็ง จะได้กินไหมเนี่ย ไม่ได้เอาเสียมมานะคะ ใช้มีดขุดนะคะ โอ้แข็งแข็ง มีหอย เอ้ย มีไอ้กือด้วย ไอ้กือกลม โอ้โห ไอ้กือกลมเพียบเลย โอ้ยตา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 ย เงากระชายอยู่ตรงนี้นะคะ ไอ้กือเยอะเลย ช่วงหน้าแล้งไอ้กือกลมจะอยู่ในดินนะคะ นี่ค่ะ เขาจะลงมาอยู่ใต้ดินแบบนี้นะคะ ถ้าเราขุดไม่ดีก็จะไปแทงเขานะคะ นี่ค่ะ ไอ้กือกลมนะคะ ถ้า ฝนไม่ตกเขาก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ อยู่ใต้พื้นดินนะคะ ธรรมชาติสร้างเขามาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาจะอยู่เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เขาจะอยู่กลมๆแบบนี้นะคะ เหมือนจำศีลนะคะ นี่ค่ะ เขาจะอยู่เหมือนจำศีลแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อก่อนนี้ดินจะห่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าดินห่างเป็นแบบไหนเพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะว่าดินห่างนั้นเป็นยังไงนี่ค่ะ ดินห่างคือดินที่เขาเรียกว่าดินแตกระแหงนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นร่องห่างๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นิ้วจะแย่ลงไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นดินห่าง ยิ่งในสวนป่าของบ้านไร่วังพยอม ปีแรกๆนะคะ ดินห่างนี่ขาเราเนี่ยเท้าเรานี่เดินพลาดหล่นลงไปได้เลยนะคะ อันนี้เรียกว่าดินห่างนะคะ ก็พอดีเลยมาเจออาจารย์นะคะ อาจารย์ที่สอนบ้านไร่วังพยอมให้ทำเกษตร เป็นเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็เลยบอกว่าให้ใช้ ต้นไม้ใบหญ้า เมื่อเขาโตสมบูรณ์แล้วก็ให้ไถกลบ ประมาณสัก 5-6 ปีนี่ก็จะกลายเป็นดินที่เรียกว่าติดกันดีนะคะ นี่ก็ยังถือว่าห่างนะคะ พอแล้งหน่อยดินเขาก็จะห่างอ้าแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเราปลูกพืช อะไรนี้ ถ้าดินห่างแบบนี้รากเขาไม่ยึดเกาะหากินไม่ได้ก็จะตายนะคะ ก็ ตอนนี้ในสวนป่าของบ้านไร่วังพยอมก็ ต้องใช้หญ้าคลุมดินนะคะ เพื่อให้มีความชุ่มชื้นแล้วก็มีเศษใบหญ้าแบบนี้นะคะ แต่อันนี้อยู่ในสวนคุณตานะคะ ก็ยังมีดินห่างอยู่เหมือนกัน ช่วงตรงนี้ก็จะเป็น กระชายนะคะ สวนกระชายเก่าๆของคุณตานะคะ ก็ยังมีหลงเหลืออยู่เรื่อยนะคะ ก็ให้ขุดกันอยู่ตลอดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาขุดกันนะคะ ตอนแรกใช้ มีดขุดนะคะ เพราะไม่ได้เอาเสียมมานะคะ อันนี้ก็เลยกลับไปเอาเสียม อันนี้ก็คือเป็นเสียมที่ เขาเรียกว่าเสียมขุด หน่อกล้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีรากกระชายที่แน่นติดมาแบบนี้นะคะ สงสัยจะต้องลากสายยางมา โอ้โห ดินแน่นมาก ก็จะมีกิ้งกือกลมแบบนี้ด้วยนะคะ ก็กลัวจะขุดไปโดนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องขุดแล้วเอาน้ำลด ก็ต้องงัดเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าเดี๋ยวรากกระชายถ้าเรามีลึกหรือไม่ลึกนี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นรากกระชาย นี่ค่ะ ก็พอได้นะคะ อันนี้ก็เป็นรากกระชายเก่าแก่นะคะ ที่คุณตาปลูกไว้ ก็เราขุดกินบ้างไม่ขุดกินบ้าง เขาก็จะต่อกันออกไปเรื่อยๆ อันนี้ก็นี่ ดินเขาจะเป็นดินแข็งนะคะ แข็ง ดินดำเหนียวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปแช่น้ำแล้วขัดก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขุดกันต่อนะคะ ก็กลัวจะโดนแต่นี่ค่ะ รากเขาถึงจะไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ก็เป็นกระชายเก่านะคะ ทีนี้ตัวนี้ซีมีเยอะเลยนะคะ อยู่ข้างๆกันเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ทำให้ทำงานไม่สะดวกนะคะ กลัวจะไปแทงเขาเข้า เนี่ย เต็มเลยนะคะนี่ค่ะ กิ้งกือกลมนี่ค่ะเต็มเลยนะคะ เนี่ย เหมือนเป็นบ้านของเขาเลยอะตรงนี้ นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะไม่ใช่มีแต่ตัวเท่านี้นะคะตัวนิดนิดเล็กนี่ค่ะเต็มเลยค่ะเนี่ย โอ้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย บางตัวก็โดนไปมั่งแล้วนะคะเนี่ย ก็อยากจะรื้อฟื้น เงากระชายของคุณตาสักทีนะคะ นี่ค่ะ ก็งัดไม่หมดอีกก็แหละ เพราะว่าดินเขาแน่นมากนะคะดินแน่นดินเหนียวนะคะ นี่ค่ะ รากก็ใช้ได้เลยนะคะ ที่เห็นเป็นรูๆแบบนี้นะคะเป็นกลมๆเบ้าๆแบบนี้ก็คือ เป็นที่อยู่ของกิ้งกือนะคะนี่ค่ะ จะเต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้จะทำยังไงเนี่ย กระชาย ลากเขายาวไปถึงไหนเลยก็ไม่รู้ เนี่ย นี่ ลากยาวด้วยดีด้วย นี่ค่ะ เต็มเลย นี่แหละทำให้ ทำงานลำบากนะคะว่าจะโดน ตัวกิ้งกือ สงสัยขุดกอเดียวนี่พอเลยมั้ง นี่ค่ะ อันนี้หัวเง่าเขานะคะนี่ค่ะ อึ๊บ นี่ค่ะมีแต่รากกระชายทั้งนั้นเลยนะคะ ขนาดยาวลึกขนาดนี้แล้วยังขาดนะคะขาดลงติดอยู่ข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวไอ้กือนี่ค่ะอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะตามเบ้าตาม หลุมแบบนี้นะคะ รากยาวๆนี่เราบางทีก็เอาขึ้นไม่ได้ นี่ค่ะ รากยาวมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ รากยาวรากสวยมากเลยนะคะ ก็คือเขาก็ลงหัวดี ข้างล่างดินยังชื้นอยู่นะคะ ไม่น่าล่ะ ตรงนี้กิ้งกือถึงได้เยอะ เพราะเขาอาศัยความชุ่มชื้นจากรากกระชายหรือเปล่าเอ่ย นี่ค่ะเต็มเลยนะคะรากกระชายแล้วก็มีตัวกิ้งกือเต็มเลยเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ให้ดูชัดๆ นี่ค่ะ ตามเบ้าแบบนี้บางทีมีสองตัว บางทีมีตัวเดียวตัวใหญ่นะคะ เต็มหมดเลยนะคะ ก็คือจะมีความชื้นเป็นทุนเดิมนะคะ จะทำยังไงเอ่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ความชื้นกับรากกระชายนะคะ ก็จะมีกิ้งกือกลมแบบนี้นะคะ มาอยู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ กลมๆน่ารักแบบนี้เลยนะคะ บางที่เขาจะเรียกว่ากระสุนพระอินทร์นะคะ แต่ที่บ้านพยอมก็คือ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ อุดมสมบูรณ์ในการที่ตรงนั้นนะคะ จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วย จุลินทรีย์วัตถุนะคะ ที่ไม่มีสารพิษกิ้งกือกลมนี้ก็จะอาศัยอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ขุดออกมาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปลากสายยางมาลดตรงนี้นะคะ เพื่อให้ดินละลายนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแก่ เง่าที่เขายังหลงเหลืออยู่ แล้วก็กิ้งกือจะได้อาศัยดินอ่อนนี้ทำรังต่อนะคะ ในช่วงหน้าแล้งนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ